สวัสดีครับ พบกับช่องพี่เฟรมไลติ้งนะครับ วันนี้เป็นวันเกิดของผม วันนี้มาทำบุญที่วัดเขาสะแก หรือเรียกอย่างวัดคูหาบรรพต ที่มีถ้ำช้างเผือกอยู่นะครับ เดี๋ยวผมจะพาชม รอบๆบริเวณกุฏก่อนนะครับ นั่นคือศาลเจ้าพ่อแสงอาทิตย์ ที่เขามาบนบานอะไรกันบ่อยๆนะครับ ส่วนนี้คือเป็นธรรมชาติมากวัดนี้ มีฟาร์มเป็น พื้นที่สวย ส่วนนั้นเป็นโบสถ์ที่เขากำลังจะปิดทองนะครับ อีกประมาณ 2 ปี อันนี้ ส่วนพระองค์นี้เขากำลัง สร้างและจะไอ้นี่อยู่ครับบูรณะทำเป็นที่ คล้ายๆว่าพระพุทธเจ้าใต้ต้นโพครับ มีความสวยงาม ใครสนใจมาทำบุญที่นี่ก็สามารถมาได้นะครับ อยู่เพชรบุรี กุฏมีความสวยและงดงามตามธรรมชาติ วัดนี้ยังขาดงบประมาณอีกเยอะครับในการสร้าง มีพื้นที่มากมายจัดสถานที่สวยงามๆได้ ครับ ส่วนนี้ภายในกุฏนะครับ ที่สวยงาม บูรณะมากมาย พร้อมที่จะ ทำบุญปิดทองได้นะครับ